สวัสดีค่ะนักศึกษาค่ะวันนี้นะคะก็มาเรียนต่อเนื่องกันจากเมื่อวานนะคะหรือบทที่1นะคะบทที่2ก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้านะคะแล้วก็ จะทำการแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนแรกนะคะความหมายของสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของในส่วนที่1นะคะและส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้าตัวที่เป็นรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ สินทรัพย์นะคะหรือ asset นะคะความหมายของมันก็คือ บัญญัติศัพท์ของสมาคมบัญชีแล้วก็ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทยนะคะได้ให้ความหมายของสินทรัพย์ว่าเป็นสิ่งที่มีตัวตนแล้วก็ไม่มีตัวตนนะคะอันมีมูลค่าซึ่งบุคคลหรือกิจการเป็นเจ้าของมาแล้วก็มีสิทธิในการครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะในเรื่องของสิ่งที่มีตัวตนนะคะก็คือสิ่งที่จับต้องได้ในทางกฎหมายนะคะ อีกประเภทหนึ่งคือสิ่งที่ไม่มีตัวตนนะคะคือมีแต่ชื่อมีนามธรรม นะคะแต่ไม่สามารถจะจับต้องได้นะคะก็คืออย่างเช่นพวกค่าลิขสิทธิ์นี้เป็นต้นนะคะ ความหมายของหนี้สินหรือ liability นะคะก็คือจำนวนเงินที่กิจการนะคะเป็นหนี้บุคคลอื่นหรือพันธะอันเกิดจากรายการค้านะคะการกู้ยืมหรือเกิดจาก การอื่นที่ต้องชำระคืนภายภาคหน้าด้วยสินทรัพย์หรือบริการนั่นเองนะคะประเภทของหนี้สินนะคะจะแบ่งออกได้เหมือนกับสินทรัพย์นะคะคือเหมือนกันอยู่2ประเภทที่สามารถจำแนกได้ก็คือหนี้สินหมุนเวียนนะคะหนี้สินหมุนเวียนก็คือหนี้สินที่มีกำหนดชำระนะคะภายในระยะเวลาที่เราดำเนินกิจการปกติความหมายของระยะเวลาที่เราดำเนินกิจการปกติก็คือ1ปีนะคะ หนี้สินนะคะ ที่เป็นหนี้สินหมุนเวียนนะคะก็จะมี เงินเบิกเกินบัญชีนะคะหรือเงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงินนะคะ ตัวที่2นะคะก็จะเป็นเจ้าหนี้การค้านะคะหรือ Trade Account Payable นะคะ ลูกหนี้การเจ้าหนี้การค้านะคะจะเป็นหนี้สินที่เกิดจากการที่เราซื้อสินค้าหรือบริการมานะคะเพื่อนำมาขายเป็นสินเชื่อหรือนำมาขายเป็นเงินสดนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการซื้อสินทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่สินค้ามาไว้ใช้ในกิจการนะคะอย่างเช่นอุปกรณ์สำนักงานนะคะ เราจะเรียกว่าเจ้าหนี้อื่นๆนะคะ แล้วก็ อาจจะมีตั๋วเงินจ่ายนะคะ ตั๋วเงินจ่ายคืออะไรนะคะ ก็คือตราสารหรือเอกสารสัญญานะคะ ที่ผู้จ่ายเนี่ยให้คำมั่นสัญญาว่า จะต้องมีการชำระภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ แน่นอนนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็จะออกมาเป็น เอกสารให้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวต่อมาก็คือเงินกู้ยืมระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปีนะคะ เงินกู้ยืมชนิดนี้นะคะ มันเคยอยู่ในหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ แต่ว่าเมื่อมันถึงกำหนดชำระภายใน1ปีนะคะ มาตรฐานการบัญชีจึงบอกว่าเงินกู้ยืมระยะยาวตรงนี้จะต้องนำมาไว้ในหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ตัวต่อมาเลยก็คือเงินกู้ยืมระยะสั้นจากบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันนะคะ หรือ short term loan from related party นะคะ ก็คือเงินกู้ยืมระยะสั้นแล้วก็เงินทดรองจากบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันนะคะ อย่างเช่น กรรมการนะคะ กู้ยืมเรากู้ยืมเงินจากกรรมการมานะคะ หรือเรากู้ยืมเงินจากพนักงานนะคะ อย่างเช่นพนักงานเนี่ยไปซื้อ อุปกรณ์หรือ สินค้าหรือสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งที่ราคาไม่ได้มากนะคะ แล้วก็ทางกิจการยังไม่ได้จ่ายเงินคืนนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของเงินกู้ยืมระยะสั้นจากบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันนะคะ หรือถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็นกิจการที่ ยืมจากสาขาเป็นเงินที่ยืมจากสาขามานะคะ หรือยืมจากสำนักงานใหญ่นะคะ ความหมายตัวต่อมาเลยก็คือเงินกู้ยืมระยะสั้นอื่นนะคะ ก็คือเงินกู้ยืมระยะสั้นที่เราไม่ได้พูดถึงไว้ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวต่อมาก็คือค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ อันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเกิดจากเมื่อสิ้นปีบัญชีนะคะ ค่าใช้จ่ายตัวนี้เรายังไม่ได้จ่ายแต่ว่ามีบิลมาเรียกเก็บแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องตั้งเป็นค้างจ่ายไว้นะคะ หรือบางทีนะคะเมื่อวันที่ 31 ธันวานะคะ อาจจะมีตั้งเงินเดือนไว้แล้วมาจ่ายวันที่ 1 เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มีบิลมาเรียกเก็บแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเพราะว่ามัน สิ้นสุดที่ปีบัญชีซะก่อนนะคะ ตัวต่อมาเลยก็คือรายได้รับล่วงหน้านะคะทำไมรายได้รับล่วงหน้าถึงไปอยู่ในหนี้สิน เพราะว่ารายได้รับล่วงหน้านะคะ เราได้รับเงินมาก่อนนะคะ แต่เรายังไม่ได้ขายสินค้าหรือยังไม่ได้บริการให้กับลูกค้าของเรานะคะ เราจึงตั้งเป็นรายได้รับล่วงหน้าไว้นะคะ และเพื่อการตั้งรายได้รับล่วงหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือจะทำให้การบันทึกรายได้นะคะ ถูกต้องตามงวดนะคะ คือรายได้ไม่สูงในงวดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต่ำเกินไปในงวดนั้นนะคะ ตัวต่อมาประเภทที่2นะคะ ก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ หรือ non current liability นะคะ หนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ ก็คือหนี้สินที่มีกำหนดชำระเกินกว่า1ปีอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะ ก็อย่างเช่นว่าเจ้าหนี้แล้วก็เงินกู้ยืมระยะยาวจากบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ตัวต่อมานะคะ อาจจะเป็นเงินกู้ยืมระยะยาวอื่นนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ใน หมวดนี้นะคะ อย่างเช่นว่าเรากู้ยืมเงินจากบุคคลธรรมดานะคะ หรือนิติบุคคลอื่นเนี่ยแล้วเราอาจจะมีการยืมจากธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินอื่นๆนะคะ ทั้งนี้ก็จะไม่รวมหนี้สินนะคะที่เราได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ตัวต่อมาก็คือประมาณการนะคะ provision นะคะ ประมาณการคืออะไรนะคะ ปกติแล้วในทางบัญชีเนี่ยจะไม่มีการในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีนะคะ จะไม่มีการเอาประมาณการมาใช้นะคะ เพราะมันคือประมาณการถูกไหมคะ มันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ แต่ประมาณการทำไมถึงจัดอยู่ในหมวดของหนี้สินนะคะ ก็คือหนี้สินเนี่ยอาจจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับระยะเวลานะคะ ที่ต้องจ่ายชำระ ซึ่งบริษัทเนี่ย สามารถประเมินมูลค่าหนี้สินนั้นได้อย่างน่าเชื่อถือ แล้วก็มีภาระผูกพันในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นว่านะคะ เมื่อวันสิ้นปี กิจการนะคะ มีคดีความเกิดขึ้นนะคะ แล้วประมาณการว่าจะต้องแพ้คดีแน่นอนนะคะ ต้องจ่ายเงินจำนวน10 ล้านบาทอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องมีการบันทึกไว้นะคะ เป็นประมาณการนะคะ และประมาณการตรงนี้นะคะจะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่า มันจะอยู่ในหมวดของหนี้สินนะคะ ตัวต่อมาก็คือหุ้นกู้นะคะ หุ้นกู้นะคะหุ้นเนี่ยที่จริงแล้วหุ้น จะเป็นในส่วนของ owner หรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะ แต่หุ้นกู้เนี่ยคือหุ้นที่เราระดมทุนออกมาแล้วให้กู้นะคะ การที่กิจการนะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจัดหาเงินจากแหล่งเงินทุนภายนอกที่มีระยะเวลาถ่ายถอนเนี่ยเกินกว่า1รอบปีบัญชีนะคะผู้ถือหุ้นมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ของกิจการนะคะแล้วก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนอื่นนะคะ อย่างที่พูดไปว่าถ้ามีค่าใช้จ่าย ถ้ามีตัวไหนนะคะที่ มีรายได้ค่าใช้จ่ายหรือมีภาระผูกพันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เกินกว่า1ปีนะคะ เราก็จะมาใส่ในหนี้สินไม่หมุนเวียนอื่นนะคะ หรือ Other Non-Current Liability ความหมายของประเภทอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือส่วนของ ผู้ถือหุ้นหรือส่วนของเจ้าของนะคะ Owner Equity นะคะ คืออะไรนะคะ ส่วนของเจ้าของก็คือตามคำนิยามแล้วนะคะก็คือผู้ที่มีส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการนะคะหลังจากที่มีการหักหนี้สินออกแล้วนะคะ อาจจะเป็นสินทรัพย์สุทธิของกิจการนะคะ คือส่วนของเจ้าของถ้าเกิดว่ามีการเลิกห้างหุ้นส่วนมีการเลิกบริษัทนะคะเจ้าของก็จะได้ มีส่วนได้เสียในสินทรัพย์นั้นๆนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดจากประเภทที่ถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะก็จะเป็นกิจการที่เอาเงินมาลงทุนนะคะหรือ ส่วนของเจ้าของที่ ถือหุ้นอยู่ในบริษัทหรือบริษัทมหาชนนะคะอย่างเมื่อวานนะคะเราคุยกันในเรื่องของ ทั่วๆไปเกี่ยวกับหลักการบัญชีถูกไหมคะก็จะบอกว่าส่วนของเจ้าของเนี่ยก็คือ ผู้ที่ ต้องได้หรือผู้ที่ต้องได้รับ สิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินปันผลหรือส่วนต่างๆที่เขานำมาลงทุนแล้วเขาจะได้ผลตอบแทนกลับไปนะคะนี่ก็คือเราก็จะมาพูดให้ลงลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราทราบความหมายของสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของกันแล้วนะคะ เราจะต้องทราบถึงสมการบัญชีนะคะที่เกิดขึ้นด้วยนะคะว่าคืออะไรนะคะ สมการบัญชีทำไมต้องรู้นะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะเราจะใช้ในการบันทึกบัญชีแล้วก็จะได้คิด คงเหลือนะคะสิ้นปีว่าในแต่ละบัญชีเนี่ยมีบัญชีคงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นสมการบัญชีเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ควรจะจำนะคะก็คือ asset นะคะเท่ากับ liability บวก owner equity นะคะก็คือสินทรัพย์เท่ากับนะคะหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของถ้าเมื่อกี้นะคะได้ฟังที่อาจารย์พูดนะคะ ส่วนของเจ้าของเนี่ยจะเท่ากับสินทรัพย์คงเหลือเหมือนกันนะคะ เมื่อมีการเลิกกิจการเลิก บริษัทไปแล้วนะคะก็คือความหมายเดียวกันนะคะ สมการที่อื่นๆอาจจะมีการพลิกแพลงได้นะคะเมื่อเราเรียนไปแล้วในเรื่องของรายการค้าหรือในเรื่องของการคำนวณนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปพลิกแพลงเอานำไปใช้ยังไงนะคะแต่ให้จำไว้เสมอว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะจะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะตอนไปทำงบดุลนะคะเพราะว่า งบดุลเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีชื่อบริษัทนะคะแล้วก็มีสินทรัพย์นะคะแล้วก็มีหนี้สินส่วนของเจ้าของแล้วงบดุลก็จะต้องเท่ากันทั้งสองด้านก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมให้นะคะ บัญชีเนี่ยจะมีอยู่5หมวดนะคะก็คือหมวดสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของคือ3หมวดนี้จะอยู่ในงบดุลถูกไหมคะและอีก2หมวดที่อาจารย์จะคุยให้ฟังนะคะก็จะเป็นในเรื่องของรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ รายได้นะคะก็คือการเพิ่มขึ้นของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจนะคะในรอบระยะเวลาบัญชีนะคะหรือพูดกันง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่กิจการได้รับมาจากการที่เราทำธุรกิจหลักๆนะคะอย่างเช่นว่านะคะ เราทำธุรกิจให้บริการนะคะรายได้หลักของธุรกิจนี้นะคะก็คือรายได้จากการให้บริการนะคะหรือกิจการนะคะ ถ้ายังจำกันได้นะคะประเภทของการประกอบธุรกิจจะมีอยู่3ประเภทนะคะก็คือ 1. ธุรกิจบริการ 2. ธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ 3. ธุรกิจการผลิตนะคะหรือโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เราต้องแยกให้ออกนะคะว่าอะไรคือรายได้ของกิจการนะคะอย่างธุรกิจการขายซื้อมาขายไปนะคะมีสินค้าคงเหลือ รายได้หลักมาจากการขายนะคะการขายโดยที่เรามีต้นทุนที่เราซื้อสินค้ามานะคะแล้วก็มาบวกมาจิ้นนะคะเสร็จแล้วนะคะ การบริการเนี่ยถ้าเราให้บริการนะคะ รายได้จากการให้บริการอย่างเช่นเราเปิดอู่ซ่อมรถร้านตัดผมนะคะมีคนเข้ามาใช้บริการนะคะนี่ก็คือรายได้ของมันนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับรายได้นะคะก็คือค่าใช้จ่ายถ้าพูดถึงในเรื่องของสมการนะคะก็คือการลดลงของประโยชน์เชิงเศรษฐกิจนะคะในรอบระยะเวลาบัญชีนะคะย้ำนะคะว่ารายได้และค่าใช้จ่ายนะคะก็คือจะต้องเป็นตัวที่อยู่ในรอบระยะเวลาบัญชีแล้วก็จะสังเกตว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายนะคะจะไม่ได้อยู่ในงบดุลนะคะจะอยู่ในงบกำไรขาดทุนแล้วเราก็จะปิดกำไรขาดทุนนะคะเข้าเป็นงบดุลนะคะเป็น ส่วนที่แสดงกำไรของกิจการว่า งวดนี้งวดการ ประกอบการนี้มีรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก่อให้เกิดกำไรเท่าไหร่นะคะ ตัวค่าใช้จ่ายนะคะก็ต้องแยกให้ออกนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะอย่างเช่นนะคะต้นทุนขายหรือต้นทุนให้บริการนะคะต้นทุนขายนะคะจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับซื้อมาขายไปนะคะต้นทุนการให้บริการนะคะ ก็จะเป็นต้นทุนที่เราใช้ คิดค่าบริการอย่างเช่นนะคะเราเปิดอู่ซ่อมรถขึ้นมานะคะ มีคนมาซ่อมรถกับเรามีคูเปอร์นะคะสมมติสัก100,000นะคะ เรามีค่าอะไหล่เท่าไหร่มีค่า จ้างลูกน้องเท่าไหร่ต่อรถคันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนการให้บริการนะคะหรือต้นทุนขายนะคะก็จะเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการที่เราซื้อสินค้าเข้ามาขายนะคะอย่างเช่นมีค่าขนส่งเข้าเราส่งคืนสินค้านะคะมีโปรโมชั่นส่วนลดรายการค้าอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือเป็นต้นทุนขายนะคะธุรกิจผลิตเองก็เหมือนกันนะคะเวลาเราผลิตสินค้าขึ้นมาสักตัวเนี่ยก่อนที่เราจะนำออกไปขายใช่ไหมคะเราก็ต้องมาคิดต้นทุนขายก่อนว่าจุดคุ้มทุนของ สินค้าชนิดนี้อยู่ที่เท่าไหร่และเราจะบวกมาจิ้นเท่าไหร่หลังจากที่เราหัก การผลิตออกไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะแยกให้ออกนะคะว่า หลักๆแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะแล้วค่าใช้จ่ายก็จะมีแยกประเภทเป็นอีกหลายๆอันอย่างเช่น อย่างที่บอกว่าหลักๆก็คือต้นทุนขายเมื่อกี้ถูกไหมคะแล้วก็ต้นทุนการให้บริการอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายหลักอย่างแรกแล้วค่าใช้จ่ายที่สองคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ก็คือ อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไอ้คำว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่ทั่วๆไปที่เรา ต้องจ่ายอยู่แล้วทุกเดือนนะคะถ้าเราเรียนเข้าไปลึกๆมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะได้เรียนรู้ว่าไอ้คำว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่จริงแล้วนะคะมันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่นะคะที่เราต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ แม้ว่ามันจะผันแปรตามหน่วยที่ใช้ก็ตามนะคะแต่ว่ามันก็คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายถูกไหมคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือค่าใช้จ่ายในการขายนะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดมาจากกิจกรรมการขายของเรานะคะอย่างเช่น เราซื้อสินค้าเข้ามา1ตัวถูกไหมคะ เราจะขายเนี่ยเราก็ต้องมีการโฆษณามีค่าขนส่งมีเงินเดือนพนักงานขายมีค่าคอมมิชชั่น อย่าง คนที่จะ ขายอย่างเช่นเราเห็นในโฆษณาทีวีนะมีการผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วก็มีการตีตลาดโดยการโปรโมทสินค้าเนี่ยเราก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากค่าใช้จ่ายในการขายแล้วเพราะเราจะต้องโปรโมทสินค้ามันนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะก็เช่นดอกเบี้ยจ่ายนะคะดอกเบี้ยจ่ายเกิดจากอะไรนะคะดอกเบี้ยจ่ายก็ เป็นดอกเบี้ยที่เรากู้ยืมเงินมาแล้วเราต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะหรือเรามีสินทรัพย์ถาวรหนึ่งตัวนะคะสมมติว่าเราซื้อรถมาได้5 ปีราคา 500,000 แต่รถณวันนั้นราคามันเหลืออยู่ที่ 200,000 เพราะฉะนั้นนะคะเราต้อง บันทึกบัญชีเป็นการขาดทุนจากการจำหน่ายสินทรัพย์นะคะ แล้วก็อาจจะมีภาษีเงินได้นะคะภาษีเงินได้เนี่ยเวลาเราไปคำนวณกำไรนะคะแล้วก็จะมีภาษีเกิดขึ้นซึ่งภาษีตรงนี้เราก็จะไปไว้ใน ค่าใช้จ่ายอื่นนะคะตาม กรมธุรกิจการค้านะคะในเรื่องของการ จัดประเภทของ รายได้และค่าใช้จ่ายหรือจัดประเภทของบัญชีนะคะอันนี้จะได้เรียนลึกเข้าไปอีกนะคะ อันนี้นอกเรื่องนะคะเกี่ยวกับการวิเคราะห์รายการค้านะคะ อาจจะเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะให้ทราบ กันไว้นะคะเกี่ยวกับเบื้องต้นนะว่าเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเกี่ยวกับการวิเคราะห์รายการค้านะคะ การวิเคราะห์รายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ จะต้องเป็นรายการที่สามารถวัดค่าเป็นหน่วยเงินตราได้นะคะและบันทึกบัญชีได้เลยเริ่มตั้งแต่วันที่1เริ่มต้นในการดำเนินงานนะคะว่าสินทรัพย์นี้ มีสินทรัพย์เท่าไหร่นะคะวันเริ่มต้นของการดำเนินงานคือวันที่เราตัดสินใจแล้วนะคะว่าเราจะเปิดบริษัทจะเปิดขายของจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีการนำสินทรัพย์หนี้สินค่าใช้จ่ายหรือส่วนของเจ้าของมาลงทุนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการวิเคราะห์รายการค้าเนี่ย ข้อมูลดิบก็จะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการ analyze หรือการวิเคราะห์เลยถูกไหมคะเราจะจัดประเภทของบัญชีไม่ได้นะคะและเราก็จะบันทึกบัญชีไม่ได้เพราะฉะนั้นรายการค้าเนี่ย จึงสำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ต้องวิเคราะห์ให้ถูกประเภท โอเคนะคะในสไลด์นี้นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของหลักในการวิเคราะห์รายการค้านะคะอย่างที่อาจารย์ได้อธิบายไปนะคะเมื่อกี้ว่าหมวดบัญชีนะคะจะมีอยู่5หมวดนะคะแล้วถ้านักศึกษาสังเกตเห็นนะคะอาจารย์จะทำสีไว้ให้ดูนะคะ สีนะคะมีความหมายว่าไงนะคะก็คือสังเกตนะคะว่าสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายนะคะอาจารย์มาร์คเป็นสีชมพูไว้ให้ก็คือ สินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะจะบันทึกไว้ด้านเดบิตเสมออันนี้คือธรรมชาติของบัญชีนะคะจะอยู่ด้านเดบิตเสมอนะคะถ้าเพิ่มเพิ่มด้านเดบิตถ้าลดลดด้านเครดิตเหมือนกันนะคะ ทำไมสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายถึงบันทึกบัญชีเหมือนกันนะคะเพราะว่า อย่างที่พูดให้ฟังนะคะว่า บัญชีเราถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่เสนออยู่ในงบดุลและกลุ่มที่เสนออยู่ในงบกำไรขาดทุนใช่ไหมคะ กลุ่มที่เสนออยู่ในงบดุลเนี่ยก็จะมีสินทรัพย์หนี้สินและทุน ส่วนที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนก็จะเป็นรายได้และค่าใช้จ่าย แล้วถ้านักศึกษายังไม่ลืมนะรายได้เนี่ยเราต้องมาหักค่าใช้จ่ายถูกไหมคะเพื่อจะบันทึก กำไรที่เกิดขึ้นเข้าทุนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะค่าใช้จ่ายกับสินทรัพย์จึงมีหลักธรรมชาติบัญชีที่เหมือนกันก็คือถ้าเพิ่มเพิ่มด้านเดบิตลดลดด้านเครดิตเหมือนกันนะคะเพราะว่า จะทำให้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหลักของการทฤษฎีการบัญชีหรือสมการการบัญชีเมื่อกี้นะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะหนี้สิน ทุนแล้วก็รายได้นะคะถ้าเพิ่มเพิ่มด้านเครดิตลดลดด้านเดบิตเหมือนกัน ความหมายของการวิเคราะห์รายการค้านะคะก็คือเราจะต้องพิจารณาว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะมีผลทำให้หนี้สิน สินทรัพย์ส่วนของเจ้าของและก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มขึ้นลดลงแล้วก็ลดลงเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วก็มีผลทำให้สินทรัพย์เนี่ยคงเหลืออยู่เท่าไหร่หนี้สินส่วนของเจ้าของคงเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะเมื่อเราทราบไปแล้วนะคะเราก็จะบันทึกลงในสมุดบัญชีต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนในรายละเอียดกันอีกทีว่าสมุดบัญชีนะคะมีสมุดบัญชีอะไรบ้างนะคะแล้วแต่ละเล่มเนี่ยมีวิธีการใช้หรือหลักการใช้ยังไงนะคะ เวลาเราจะบันทึกบัญชีนะคะเราจะมีหลักการบันทึกบัญชีอยู่2หลักการก็คือเราจะบันทึกตามหลักการบันทึกบัญชีคู่นะคะและอีกบัญชีหนึ่งเนี่ยก็คือตามหลักบัญชีเดี่ยวนะคะซึ่งบัญชีเดี่ยวนะคะเป็นบัญชีที่ ไม่ค่อยนิยมใช้นะคะแล้วก็กิจการที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะหรือผู้ที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของหลักการบัญชีมากนักนะคะเขาก็จะใช้บัญชีเดี่ยวไปนะคะซึ่งตามหลักบัญชีคู่นะคะเราจะต้องบันทึกเดบิตแล้วก็เครดิตเนี่ยเท่ากันเสมอนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันที่1 มกราคมนะคะนำสินทรัพย์มาลงทุนเป็นเงินสดนะคะ 800,000 บาทนะคะ เราจะบันทึกรายการนี้นะคะโดยเดบิตเงินสดนะคะเครดิตส่วนของเจ้าของนะคะที่จำนวนเงิน 800,000 บาทนะคะอันนี้ก็คือตรงกับหลักการว่า หลักการบัญชีคู่เนี่ยเราต้องบันทึกเดบิตกับเครดิตตรงกันเสมอนะคะ นี่เป็นหลักการจำนะคะ แล้วก็จะมีหลักของการวิเคราะห์ ที่ลงรายละเอียดลึกขึ้นไปอีกนะคะแต่นี้เราก็จะเรียนในเรื่องของพื้นฐานนะคะว่าเราควรจะรู้อะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะสำหรับบทที่2นะคะก็จบการบรรยายแล้วนะคะหรือจบในเรื่องของการ แสดงเนื้อหานะคะหรืออธิบายให้นักศึกษาฟังนะคะนักศึกษามีคำถามที่จะอยากจะถามเพิ่มเติมหรือเปล่าคะถ้ามีนะคะก็สามารถถามมาได้ที่อีเมลของอาจารย์นะคะที่เคยให้ไว้นะคะ สอบถามมาทางเมลได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ มีการบ้านให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนคลิปนะคะทำกันได้ไหมเอ่ย ก็ถ้ายังไงแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะทำบ่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่จำนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะสำหรับบทนี้ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ โอเคนะคะสำหรับบทที่2นะคะก็จบการบรรยายแล้วนะคะ หรือจบในเรื่องของการ แสดงเนื้อหานะคะ หรืออธิบายให้นักศึกษาฟังนะคะนักศึกษามีคำถามที่จะอยากจะถามเพิ่มเติมหรือเปล่าคะถ้ามีนะคะก็สามารถถามมาได้ที่อีเมลของอาจารย์นะคะ ที่เคยให้ไว้นะคะ สอบถามมาทางเมลได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ มีการบ้านให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนคลิปนะคะทำกันได้ไหมเอ่ย ก็ถ้ายังไงแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะทำบ่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่จำนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ